ข้าว
<laughs> ได้ครับได้ครับพี่ว่าไปกินครับ
พี่ขายเสื้อแล้วพี่ก็ไม่พาหนูกินข้าวเลยอ่ะ
ทุกคนครับผมกำลังไล่ตอบของทุกคนอยู่นะครับ มันเยอะมาก
แล้วเบนก็ไม่ได้กินข้าวอ่ะ
โอ้ยครับโอ้ยช่วยพี่ตอบหน่อยดิช่วยพี่ตอบด้วยนะขอบคุณนะครับ ทุกคนครับ มันเยอะมากจริงๆครับ
หิวข้าว ค่ะ
ครับ
กินข้าวยังอ่ะ
ยังเลย
แล้วพี่ไม่กินข้าวก่อนเหรอ
พี่ขอตอบ
ค่อยมาตอบก็ได
คนก่อน
้
โอ้
ค่อยมาตอบก็ได
ไม่ค่อยมาตอบได้ยังไงทุกคนรออยู่ดูดิครับ
้
โอ้โห ขอโทษนะครับทุกคนผมกำลังจะไล่ตอบทุกคนให้เร็วที่สุดนะครับ เยอะมากนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ตอนนี้ ข้าวยังไม่กินครับ
แล้วเขาตอบคนเดียวด้วยนะทุกคนไม่มีทีมงานอะไรใดๆทั้งนั้น
ผมกำลังลุยอยู่นะครับ
หนูช่วยไหมอ่ะ
ช่วยพี่ตอบ
ช่วยอยู่ข้างๆได้ปะ
โอ้โห ได้ครับก็หนูอยู่ข้างๆปอกส้มไม่กินพี่ก็ดีใจแล้ว
โอเคได้ค่ะได้ค่ะสู้ๆนะคะ
โอ้นะครับรอก่อนนะครับทุกคนครับ สู้ๆครับ
สู้ๆค่ะ